ขับรถมาไกลก็เพื่อร้านนี้เลยกับร้าน Hato Shabu ชาบู homemade สไตล์ญี่ปุ่นที่มีคะแนนรีวิวใน Google Map ถึง สี่จุดเก้า ดาว วันนี้เราจะพาทุกคนมากินอีกหนึ่งร้านชาบูในเมืองทองที่เปิดมายาวนานกว่า
ดาว
สิบสี่ ปี ที่ร้านจะเป็นเมนู
ปี
à la carte ที่มีทั้งเซตหมูและเซตเนื้อ ที่เซตหมูเนี่ยจะราคา สองร้อยหกสิบเก้า บาท และเซตเนื้อจะราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เสิร์ฟมาพร้อมผักสดและไข่ไก่ของ
เอง
เอส พี โดยเซตหมูจะให้เป็นหมูสไลด์ทั้ง
โด
สาม ชั้นสันนอกสันคอ สันคอนุ่มๆกินไปพร้อมน้ำจิ้มสูตร homemade ถือได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของ
ที่
Hato Shabu ผสมน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านใส่น้ำจิ้มสุกี้และใส่น้ำจิ้มถั่วซึ่งเป็นน้ำจิ้มสูตรของทางร้านคิดเองและไม่ใส่ผงชูรสจะเพิ่มความจัดจ้านด้วยพริกกระเทียมมะนาวนี่ก็อร่อยเข้ากันและคนรักเนื้อนี่ก็ต้องยกให้ทั้งใจกับเนื้อ
บู ถั่ว กัน
brisket และเนื้อแองกัสออสเตรเลียรวมไปถึงเนื้อโคขุนกินคู่กับซุปน้ำดำที่ถือเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของ
กิน
Hato Shabu กินคู่กับน้ำจิ้มที่เป็นอีกหนึ่งสูตรเป็นน้ำจิ้มที่ใส่ซอสหม่าล่าและใส่ซอสงาหอมถั่วตัวนี้จะมีความเผ็ดชาของหม่าล่าและความหอมของงาแบบนัวๆเข้ากันยังมีเมนูอื่นๆที่เราสามารถ
เป็นเด็ด ตัว ยัง
add on เป็นเครื่องเคียงได้เริ่มต้นเพียง สิบห้า บาทซึ่งขอแนะนำเลยกับข้าวผัดกระเทียมข้าวที่ผัดมาหอมๆกินคู่กับเนื้อที่ชุ่มด้วยไข่ออร์แกนิกโปะลงไปบนข้าวและราดด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ดของ
ซึ่ง ข้าว
Hato Shabu เป็นความอร่อยที่บอกได้เลยว่าเต็มสิบไม่มีของกินเล่นของที่ร้านนี้ความอร่อยก็ไม่แพ้มีทั้งทาโกยากิไส้แน่นๆเนื้อด้านในนุ่มและยังมีไก่คาราเกะที่ทอดมากรอบนอกนุ่มใน
ปู หัก กัน และ
dip กับซอสนี่อร่อยเข้ากันปิดท้ายความสดชื่นด้วยไอศครีมและขอแอบกระซิบว่าไอศครีมเนี่ยเขาให้ฟรีใครที่อยากมากินชาบู
กัน ใคร
homemade สไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ก็แวะกันมาได้ร้าน
กับ
Hato Shabu ที่ถือเป็นอีกหนึ่งตัวตึงแห่งเมืองทองธานีเปิดตั้งแต่
นี่
สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มปิดวันจันทร์รับรองได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งร้านชาบูที่ใครได้ลองต้องกลับมาซ้ำแน่นอนแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว
รับ แล้ว
bye